เธอคิดว่าเธอรู้จักเพื่อนของเธอดีแล้วใช่ไหม แต่ถ้าวันหนึ่งเพื่อนที่ยิ้มให้เธอหัวเราะไปกับเธอ กลับเป็นคนที่พร้อมจะฆ่าเธอได้ในพริบตา ปาร์ตี้ค่ำคืนหนึ่งจบลง แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของค่ำคืนอันโหดร้าย เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน เลือดที่เปื้อนอยู่บนมือ และความลับที่ไม่มีวันฝังกลบได้ เธอคิดว่าเธอหนีพ้นแล้วหรือ แต่ความตายอาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ เด็กสาวสังหารเพื่อนร่วมชั้นหลังปาร์ตี้ เสียงเพลงยังคงดังก้องในหัวของเมย์แม้ปาร์ตี้จะจบลงไปแล้ว เธอเดินเซไปตามทางเดินเปียกชื้นของสวนสาธารณะหลังโรงเรียน อากาศหนาวเย็นท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงไฟถนนที่กระพริบเป็นระยะ ร่างของพลอยเดินนำอยู่ข้างหน้า เธอหัวเราะเบาๆพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนุ่มหล่อในงาน เมย์ไม่ได้ฟังเธอจ้องมองเงาของเพื่อนที่ทอดยาวบนพื้นถนน ในมือของเธอมีมีดเล่มเล็กที่เธอหยิบติดมาจากบ้าน นิ้วของเธอกำด้ามแน่นรู้สึกถึงความเย็นของโลหะที่แนบกับผิว พลอยหันกลับมาดวงตาของเธอเป็นประกายริมฝีปากยังคงยิ้ม เมย์เธอเป็นอะไรทำไมเงียบจัง ลมพัดใบไม้ปลิวว่อนกลิ่นหญ้าเปียกตลบอบอวน เมย์ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง เธอสูดหายใจเข้ามือเริ่มสั่นเล็กน้อย พลอยเอื้อมมือมาแตะไหล่ของเธอเบาๆ แต่ทันใดนั้น เมย์เงื้อมีดขึ้นสูงก่อนจะฟันลงมาอย่างแรงคมมีดฉีกผ่านเนื้ออย่างง่ายดาย เสียงกรีดร้องของพลอยดังก้องไปทั่วความมืด เธอถอยหลังมือกุมบาดแผลที่ไหลเลือดสีแดงไหลซึมผ่านเสื้อขาว ดวงตาของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว เมย์ทำอะไรของเธอ เสียงของพลอยสั่นเครือน้ำตาคลอเบ้า แต่เมย์ไม่ตอบเธอขยับเข้าใกล้ดวงตาวาวโรจน์ลมหายใจของเธอหอบถี่ราวกับสัตว์ที่กำลังตื่นเต้นจากการล่า พลอยถอยหลังพยายามจะหนี แต่เท้าของเธอสะดุดรากไม้ ร่างทั้งร่างล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง หัวของเธอฟาดกับหินความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง เมย์มองลงมาดวงตาไร้แวว มือของเธอกระชับด้ามมีดแน่นกว่าเดิม พลอยพยายามคลานหนีมือเปื้อนเลือดพยายามไขว่คว้าความหวังสุดท้าย แต่เมย์ก้าวขึ้นคร่อมร่างของเธอ เสียงหายใจของพลอยดังสะท้อนในความเงียบ เธอสบตากับเมย์เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในดวงตาคู่นั้น เป็นเงาของใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก เมย์ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ เสียงของเธอเบาแทบขาดหาย แต่เมย์ยกมีดขึ้นอีกครั้ง เงาของใบมีดสะท้อนแสงไฟถนนที่กระพริบวูบวาบ แล้วเมย์ก็กดมันลงมาเสียงมีดแทงทะลุเนื้อดังฉึก พลอยสะดุ้งเฮือกความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับขาดหาย เมย์ดึงมีดออกก่อนจะกดมันลงไปอีก เลือดพุ่งกระเซ็นอาบมือของเธอกลิ่นคาวลอยคลุ้งในอากาศ พลอยกระตุกเฮือกสายตาเริ่มพร่ามัว มือของเธอสั่นเทาพยายามผลักเมย์ออกแต่ไร้เรี่ยวแรง ร่างของเธออ่อนแรงลงเรื่อยๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถาม ทำไมเมย์ถึงทำแบบนี้ น้ำตาไหลอาบแก้มของพลอยขณะที่ริมฝีปากของเธอขยับเป็นคำสุดท้าย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมย์ยังคงนั่งอยู่บนร่างของพลอยหอบหายใจแรง มือของเธอเปื้อนเลือดมีดในมือยังคงไหลรินของเหลวสีแดง แสงไฟถนนกระพริบอีกครั้งฉายให้เห็นภาพใบหน้าของเธอ เย็นชาว่างเปล่า เมย์ค่อยๆหายใจเข้าลึกก่อนจะลุกขึ้นยืน เธอมองร่างไร้ชีวิตของพลอยที่นอนแน่นิ่ง เสื้อขาวของพลอยเปื้อนเลือดเป็นวงกว้าง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองขึ้นฟ้าอย่างไร้จุดหมาย ร่างกายของเธอไม่ไหวติงอีกต่อไป เมย์ถอยหลังหนึ่งก้าวมือยังคงกำมีดแน่น เสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านต้นไม้รอบตัว หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เธอรู้สึกได้ถึงเลือดที่ยังอุ่นไหลซึมผ่านง่ามนิ้วของเธอ เธอหายใจเข้าอีกครั้งแล้วหันหลังเดินจากไป โดยไม่หันกลับมามองเมย์เดินไปตามทางเดินที่มืดสนิท ร่างกายของเธอสั่นแต่ไม่ใช่เพราะความหนาว มือของเธอยังเปื้อนเลือดรู้สึกถึงความเหนียวเหนอะหนะติดผิว เธอกำมีดแน่นคิดว่าจะโยนมันทิ้งแต่กลับลังเล เสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนก้องในความเงียบ มีเพียงสายลมที่พัดใบไม้แห้งปลิวไหวอยู่รอบตัว เธอกลืนน้ำลายลงคอรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามไรผม ขาทั้งสองข้างเริ่มหนักขึ้นทุกที เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปที่ไหน เพียงแต่ต้องเดินออกไปให้ไกลจากที่ตรงนั้น แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงกรอบแกรบของใบไม้ที่ถูกเหยียบ เมย์หยุดเดินหัวใจเต้นแรง เธอหันขวับกลับไปมอง แต่ไม่มีใคร มีเพียงเงาของต้นไม้ที่ทอดยาวบนพื้น เธอขมวดคิ้วพยายามตั้งสติ บางทีอาจจะเป็นแค่จินตนาการของเธอเอง เธอหันกลับมาตั้งใจจะเดินต่อ แต่ทันใดนั้น เสียงแหลมเล็กดังก้องขึ้นจากความมืด เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของพลอย เมย์เลือดในร่างของเธอเย็นเฉียบทันที มือที่กำมีดไว้แน่นเริ่มสั่น เธอหันไปมองอีกครั้งแต่รอบตัวกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ เมย์ทำไม มันแผ่วเบาแต่มันชัดเจน เมย์หายใจติดขัดก้าวถอยหลังอย่างหวาดหวั่น เงาของต้นไม้รอบตัวเหมือนค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวเย็นลงราวกับถูกบางสิ่งโอบล้อม และในขณะที่เธอกำลังพยายามทำใจให้สงบ เสียงฝีเท้านั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิมเมย์แทบกลั้นหายใจ เธอขยับตัวช้าๆดวงตากวาดมองรอบๆ เงาของต้นไม้ยังไหวเอนตามแรงลม แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่ ชัดเจนขึ้นใกล้ขึ้น เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก มือที่กำมีดไว้เริ่มชื้นเหงื่อ เธอพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร เธอฆ่าพลอยไปแล้ว ไม่มีทางที่เธอจะได้ยินเสียงของพลอยอีก แต่แล้ว เสียงหายใจเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เมย์ถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือของเธอกำมีดแน่นจนข้อนิ้วซีด แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามจะก้าวถอยหนีแต่ลื่นล้มลงกับพื้น ผิวหนังเสียดสีกับพื้นกรวดจนแสบแต่เธอไม่สนใจ สายตายังคงจับจ้องไปที่ร่างนั้น พลอย เธอควรจะตายไปแล้ว แต่นี่ ร่างซีดเผือดของพลอยยังคงยืนอยู่ใต้แสงไฟถนน เลือดไหลจากบาดแผลทั่วร่างแต่เธอกลับไม่มีท่าทางเจ็บปวด เธอแค่ยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองเมย์ด้วยดวงตาว่างเปล่า แล้วเธอก็ค่อยๆก้าวเข้ามาอีก1 ก้าว 2 ก้าว เสียงฝีเท้าเบาหวิวแต่ก้องสะท้อนในหัวของเมย์ เธอส่ายหน้าร่างกายสั่นสะท้าน ไม่ เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ เสียงของเมย์สั่นเครือน้ำตาเอ่อคลอ แต่พลอยไม่หยุดเดิน เธอขยับเข้ามาใกล้ และใกล้ขึ้น จนกระทั่งเมย์สามารถเห็นดวงตาของเธอได้ชัดเจน มันมืดสนิทไม่มีแววของชีวิตเหลืออยู่ จากนั้น พลอยก้มลงมาใบหน้าอยู่ห่างจากเมย์เพียงไม่กี่นิ้ว ริมฝีปากที่เปื้อนเลือดขยับช้าๆ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นข้างใบหูของเมย์ เธอคิดว่าเธอหนีพ้นหรือ เมย์สะดุ้งเฮือกร่างทั้งร่างเย็นเฉียบเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกลับหนักราวกับถูกตรึงไว้ เสียงของพลอยยังคงดังก้องในหัว เธอคิดว่าเธอหนีพ้นหรือ เสียงแผ่วเบาแต่แหลมคมจนขนลุกซู่ เมย์หลับตาแน่นสะบัดหน้าไปมา ไม่ เธอไม่อยู่ตรงนี้ นี่ไม่จริง แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พลอยก็ยังอยู่ตรงนั้น ใกล้กว่าเดิม มือเย็นเฉียบของเธอยื่นออกมาค่อยๆแตะที่ใบหน้าของเมย์ เมย์กรีดร้องดิ้นรนสุดแรงเพื่อผลักเธอออกไป แต่ทันใดนั้น มือของพลอยคว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเธอ แรงบีบแน่นจนนิ้วของเมย์กระตุกมีดในมือร่วงลงกระทบพื้น เสียงกระทบโลหะดังสะท้อนไปทั่ว และในเสี้ยววินาทีนั้น พลอยกระชากแขนเมย์สุดแรง ร่างของเธอถูกดึงเข้าไปใกล้จนลมหายใจของพลอยเป่ารดใบหน้า กลิ่นคาวเลือดฉุนจัดจนเมย์แทบสำลัก เธอพยายามดิ้นแต่แรงของพลอยเหนือกว่ามาก ฉันหนีไม่พ้นใช่ไหม พลอยกระซิบ ดวงตาของเธอว่างเปล่าแต่มีบางสิ่งเรืองรองอยู่ลึกๆ งั้นเธอก็ไม่ควรหนีเหมือนกัน ก่อนที่เมย์จะทันตั้งตัว พลอยกระชากร่างของเธอล้มลงกับพื้น เงาดำมืดอบล้อมรอบตัวเมย์อากาศเย็นเฉียบแทรกเข้าสู่ผิวหนัง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับจมหายไปในความมืดนั้นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านกิ่งไม้ใบไม้ไหวเอ็นตามสายลมเบาๆ นักเรียนกลุ่มแรกเริ่มทยอยเดินเข้ามาในโรงเรียน เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะ ดังเจือจางไปทั่วบริเวณ แต่แล้วทุกอย่างก็หยุดชะงัก เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากสวนหลังโรงเรียน กลุ่มนักเรียนยืนตัวแข็งมองไปยังบางสิ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ร่างของเมย์ เธอนอนหงายดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากแย้มค้างราวกับกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง บนใบหน้าของเธอมีรอยข่วนลึกเป็นทางเลือดแห้งกรังติดตามซอกเล็บ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเธอนอนอยู่ตรงจุดเดียวกับที่พบร่างของพลอยเมื่อคืน แต่ไม่มีใครเห็นร่องรอยของพลอยอยู่ที่นั่นอีกแล้ว ครูและตำรวจถูกเรียกตัวมาทันที นักเรียนกระซิบกระซาบกันด้วยความหวาดกลัว บางคนอ้างว่าเห็นเงาของใครบางคนเดินอยู่แถวสวนเมื่อคืน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากตรงนั้น แต่ไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบมีดตกอยู่ใกล้ร่างของเมย์ มีคราบเลือดแห้งติดอยู่บนคมมีด และที่น่าขนลุกที่สุด คือรอบๆตัวของเมย์มีรอยเท้าเปื้อนดินเป็นทางวงเวียนอยู่รอบๆ เหมือนมีใครบางคนยืนมองเธออยู่ทั้งคืน แต่รอยเท้านั้นไม่ได้มุ่งไปที่ไหน มันหยุดอยู่ตรงนั้น เหมือนกับว่าใครบางคน ยังคงอยู่ตรงนั้น จ้องมอง และรอคอย